แต่ถ้าเข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับอาจารย์
เข้ามาก็
เราก็มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ที่ท่านรักษาอยู่ที่เนี่ย
เราไม่ได้คิด อะไรมากเราไม่ได้คิด
อ่า
กอบโกยอะไรเราก็
อ่า
มา
โอ้น่ามาสวดมนต์เจริญภาวนานะเนี่ย หาที่นั่งดีๆอ่ะ เงียบสงบดี ทางลง ทางเราเดินขึ้นมาข้างบนน่ะนะ
อืม
ข้างบน
โอ้โหดีนะพระอาจารย์นำทางมาไม่เสียดายตายเลยนะ
มาไม่ถึง
อืม ไม่งั้นนะผมมาดูแค่หน้าถ้ำเองไม่ ไม่ได้อะไรเลย
โอ้
ระวังหัวขา
โอ้ โอ้โหอาจารย์ก็หลับตาเดินจะสบายเลยนะ
อ่า
เดินมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ด้านบนโอ้ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
โอ้โหหกหนึ่ง
หกหนึ่งสามปี
สามปีสี่ปีเดินทุกวันแล้วก็อาจารย์ก็เดินได้สบายเลย
อาจารย์มาสร้างนี่เลยนะครับ
อืม
โอ้โห
มาสี่ปี ก็
โอ้ดีจริง
ล้างไปตั้ง ยี่สิบกว่าปีนะ
โอ้
อ๋อล้างไปก่อนเหรอ
อ่า
เมื่อก่อนพระอาจารย์อะไรมาสร้างไปอะ
ล้างตั้งแต่ ร้างแต่ปีสี่แปดนะ
พระอาจารย์อะไรมาสร้างไว้ครับ
ก็เจ้าของสวนเขาทุกวันนี้ ลาสิกขาไป
อ๋อ ท่านลาสิกขา
อืม
อ้าวเราเดินอ้อมขึ้นมาเนี่ย
อ่า
อ๋อ
เราไม่ได้เดินทางเก่าเดินอ้อมขึ้นมาเนี่ย
ใช่
โอ้อาจารย์ก็รู้เส้นทางนะ
ดู ดู ดูหินดูน้ำเอา อู้
โอ้อาจารย์ก็
เล่นน้ำต่อ
อ่า โอ้อาจารย์ก็พาเดินสบายสบายเลย
ปลายังลอยน้ำเต็มเลย
โอ้โห มันทึกไปตลอดนะเนี่ยนะ อย่าไปปิดนะเผื่อกันเสีย โอ้โห
ระวังลื่น
นี่เรากำลังเดินกลับออกทางเก่ากันนะครับ
อ่า ไม่เข้าไปถึงสี่ห้อง
ห้องโถงที่สี่ครับ
อ่าเป็นจำนวนสี่ร้อยเมตร
ระยะทางประมาณ หนึ่งโลได้ไหมอาจารย์
อ่าสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตร
ไปกลับก็แปดร้อย
อ่า
ไปกลับแปดร้อยเมตรครับ
อ่า
เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะเราไม่เคยเดินครับ
อันนี้ได้มีโอกาสมา
ค้างคาว
โอ้โหนี่ ค้างคาวยังเกาะเต็ม
อ่าชอบชอบค้างคาวอ่ะ
ผนังถ้ำอยู่เลยครับ
อืม
ท้อง ผมก็แปลกใจ
จะชอบ
มีปู ไต่ถ้ำได้ด้วย
อืม
ปลา กุ้งค้างคาวอยู่ในนี้นะครับ อ๋อปลาเขาอาจจะกินขี้ค้างคาวเปล่าครับ
อ่ามารอกินที่ค้างคาวเนี่ย
เนี่ย
อ๋อเออใช่
เนี่ย
อืม
ปลาเยอะแยะเลยตรงค้างคาวนอนเนี่ยครับ
โอ้โห เอาแล้วเขารู้ไหมครับอาจารย์เราเข้ามาเนี่ย
อะไรปลาเหรอ
ปลาเขารู้ไหม
รู้รู้
รู้เหรออ๋อ
น้ำมันกระเพื่อม
เออแปลกดีนะเอาไป
อ้าว จะชิดขอบนี่มา
โยมก็จะอยู่นั่งสมาธิ
เขากลับแล้วนะ
หรือจะไปนั่งตรงนู้นเปล่าข้างนอก
ที่เสานะมันจะไปนั่งที่เสา
ลึก
อืม
มันเข้าไปลึกกันเข้าไป คงจะกวางหลงแล้วมั้ง
ลองล็อกข้าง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  เออเกาะลง
ผมไม่กลัวอะไรแล้วครับกลัวกล้อง
เอา
เกือบ
จะทำคอนเทนต์
เกือบไปอีกแล้ว โอ้โหเล่นนะครับเนี่ย
จะจะหาคอนเทนต์ดังให้ได้
ไม่ได้ถ่ายปลาใต้น้ำ
อืมโอ้
โอ้โห
ลืมเอาไอ้ที่ลืมเอาไอ้ที่ครอบมันมา
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับเนี่ย
จะมีที่ครอบมาถ่ายในน้ำได้เลยนะ
อย่างนั้น แช่น้ำแข็งเลยครับน้ำเนี่ย
อืมก็เย็นสบายเงี้ยเย็นพอดีพอดีไม่เย็นเกิน เออเป็นบรรยากาศโอ้โห อ่า
นี่คือห้อง ทางน้ำไหลครับ
อ่า สวยงามมากเลยโอ้โห ฮะ อ่าเป็นตะปุ่มตะปุ่มหินย้อย อ่าเป็นตะปุ่มหินย้อยลงมาเนี่ย สวยงามมากเลยธรรมชาติ
ย้อยอย่างนี้ได้ไม่รู้กี่ล้านปีมาแล้วครับเนี่ย
อ่า เป็นโอ้โหเป็น
แล้วหินนี่อย่างกับหินใต้ท้องทะเลเลยนะเนี่ย
อ่า
คล้ายๆว่า
หิน ใช่
ทะเลเปลี่ยนขั้ว
อ่า ครับอุ้ย อะไรนะ
ปลาตัวใหญ่เห็นไหม
อะไรนะ
เห็นปลาตัวใหญ่ไหมได้ไหม ได้ปลาตัวใหญ่ไหม ฮะ เจอไหมปลาตัวใหญ่
โยม
โทรศัพท์เปียกไหมเนี่ย
โยมก็จะทำคอนเทนต์ให้ตากล้องก็ไม่ใช่
ระวังลื่นระวังลื่น
โทรศัพท์เปียกไหมเนี่ย
อืม
ปลาตัวใหญ่
โอ้โห
จับปลาตัวใหญ่ได้แล้ว
อืม
นี่ก็ครั้งแรกในชีวิตนี่เดินในถ้ำลึกขนาดเนี้ย
อ่านี่นะประสบการณ์ โอ้โหอย่างดีฮะ อะไร ไม่เป็นไร เพราะว่าอยู่ในถ้ำเราไม่ได้ไปที่อื่นไม่เป็นไร อืม ฮะ
ในปลาตัวใหญ่
ไม่ต้อง เอาไว้คราวหลัง
ปลาตัวใหญ่
เอาไว้คราวหลังอันนี้เราเสียงเขาก็รู้นะ เขาได้ยินเสียงเขาก็จำกันนะ วันนี้ได้มีโอกาสมา
ระวังหัวด้วย
ระวังหัว
โอ้โห
ระวังหัวนะโยมเลือดเลยนะ หินคมอะ โอ้ดีใจมากเลยวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามา
อันนี้คือเสาหลักเมืองครับ
อ่าถึงเสาหลักแล้วเหรอ
ครับ
นั่นไม่ไวจัง
ไว้
ตอนเราไปมันช้านะพระอาจารย์
เราไม่ได้ดูเรือเรา
โอ้
เออตอนไป
ส่องเสาหลักเมืองโอ้โหนี่ครับเสาหลักเมือง
เราดูเรือเรือ
อืม
ตั้งตระหง่านอยู่ห้องโถงห้องที่เท่าไหร่ครับ
เอาที่สาม
ห้องที่สามครับ
อืม สวยงามมาก
สูงยันเพดานถ้ำเลยครับ
อ่า สวยงามมากเลยดูดิเนี่ย
มีอยู่สามเสานะครับ อันนี้สองเสาติดกัน
อืม
นี่เสาที่สองครับ
อืมแปลก
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่ตัวอะไรนะ
มังกร
ฮะ
ฮะ
มังกรถ้ำ
เหรอ
นี่คือมังกรถ้ำนะครับ พระอาจารย์บอก
กัดป่ะพระอาจารย์
อ่าก็
มันกัดไหม
มันก็กัดอยู่
เหรออ๋อ
มีอันตรายไหม
ก็เหมือนแมงป่องเหมือนอันนี้
โอ้โห
โอ้
เกือบไปแล้วนะงั้นน่ะ
ดูดูการหมอบของเขาสิการหมอบตัวการ
โอ้
หาเหยื่อมั้ง
เกือบไปแล้วนะ
เหมือนตะขาบเหมือนเนี่ย
โอ้
นี่คือมังกรถ้ำพระอาจารย์บอก
เออต้องระวังนะคนเดินข้ามมาตรงนั้นมีพระไว้ด้วยนะ ตรงนั้นมีมุมเข้าไปอีกนะพระอาจารย์
อ่ามุมเก็บ
อ๋อ
พระเก็บอันนั้น
อ๋อมุมเก็บพระอืม
การะจะ
โอ้โหเกือบเหยียบเลยเมื่อกี้นะไป อืม
ระวังบอกเขาด้วย
ระวังนะโยมนี่
มังกรถ้ำ
มังกรถ้ำวิ่งตัดหน้าไปเลยเนี่ย มังกรถ้ำระวังเหยียบ อืม โอ้โห ค่อยๆค่อยๆนะครับ
ทาง ก็มีอุปสรรคมั่งเล็กน้อยครับ
อ่า
แต่เดินระมัดระวังหน่อยครับ
อ่าการเดินในถ้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะ
มังกรถ้ำมังกรถ้ำ
อ่า
อ๋อนั่งตรงนั้นเหรอครับ
อ่า
อ๋อ
ครับ
มังกรมังกร
โอ้โยมก็เก่งนะก็นั่งกันได้นะแต่นั่งได้สบายเงียบสงบดีนะ
ไม่มีไฟไม่เอาเทียนมาด้วย
อืม
จุดเทียนได้เนาะ
เออวันหลังมานั่งเล่นนั่ง นั่งสมาธิจิตสงบ ระวังหัวนะ
นี่เพดานถ้ำจะต่ำหน่อย
ไม่เคย ระดับน้ำหน้าฝน
โอ้
อ๋อ
นั่นแหละ
ถ่ายฝ้าดิถ่ายบนผ้าดิที่เขา
อ่า
ไม่เห็นนะ
เห็นแผ่นผ้า
เนี่ย
ฝ้าหินเนี่ย
ถ่ายหินดำแถวนี้
โอ้หินดำเลย
นี่พระอาจารย์บอกว่าหินดำครับ
อืม
ถ่ายมาเรื่อย
ดำจริงๆเลยครับเนี่ย
ถ่ายมาเรื่อย
อ่า
มัง
เป็นแถวเลยนะ
เออ
เป็นแนว
ที่เขาก็เรียกเหล็กไหลครับ
เป็นแนวหินดำ
อืม
เป็นแนวหินดำระวังหัวเลยนะ
หินศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม
ห้ามนำออกไปนะครับ
อืม
อยู่กับธรรมชาติครับ
บนหัวหัว ถ่ายบนหัวโยม
อืมบนหัวเนี่ย
อืมนั่นแหละ
โอ้
นี่ครับ หินศักดิ์สิทธิ์
อ่า
อืม
ห้ามนำกลับไปนะครับ
อ่าให้ให้ชมเฉยๆอ่าชมเป็นธรรมชาติ
ให้ชมอยู่ได้ครับ อย่าเอาติดไม้ติดมือไปนะครับ
เรียกว่าเป็นการชมธรรมชาติ ที่สลับซับซ้อนมีอายุไม่รู้เป็นพันปี หมื่นปีล้านปี โอ้โหอ้าวเราอ้อมมาเนี่ย อาจารย์ก็พาเราอ้อมแป๊บมา
อ่า
โอ้โหเนี่ยพระอาจารย์ก็โชคดีจริง
ข้างบน